วันนี้มีคลิปแซนด์วิชกล่องใหญ่ไส้รวมอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ อีกหนึ่งบรรจุภัณฑ์มาฝากกันค่ะ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 3 กล่องนะคะ โดยจะขึ้นเป็น 3 เซต แล้วก็จะเป็นไส้รวมด้วยนะคะ หรือว่าใครจะใส่เป็น 1 เซตต่อ 1 กล่องก็ได้ค่ะ ไส้ที่เราจะทำวันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกแฮมชีสนะคะ ปูอัดไข่กุ้งยำสาหร่าย แล้วก็แซนด์วิชหมูหยองโบราณนะคะ ขั้นตอนต่างๆก็ตามในคลิปเลยค่ะ วิทย์อยากจะให้ทุกคนนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้เป็นไอเดียในการทำแซนด์วิชนะคะ ในรูปแบบต่างๆค่ะ เราก็จะจัดเรียงไส้ตามในคลิปเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะจัดลงกล่องแบบคละไส้นะคะ 1 กล่องเนี่ยจะได้ทั้งหมด 4 ชิ้น ซึ่งเซตนี้วิทย์จะใช้ขนมปังเซตละ 4 แผ่นนะคะ ตัวแซนด์วิชโบราณเราก็จะปาดตัวครีมเนี่ยฉ่ำๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ราดตัวครีมสลัดบนหน้าหมูหยองแล้วนะคะ พอใส่ไส้เรียบร้อยเราก็จะประกบขนมปังค่ะ ให้ครบทุกเซตเลย แล้วสังเกตดูนะคะ ชั้นกลางเนี่ยวิทย์จะทาตัวครีมแซนด์วิชนะคะ เพื่อให้เขาเชื่อมติดกันนะคะ เวลาหั่นมันก็จะได้หั่นได้ง่าย แล้วก็เวลาจับตั้งขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่แตกแยกออกจากกันค่ะ กล่องที่ใช้วันนี้จะเป็นกล่อง TP39 นะคะ กล่องเดียวกับสลัดโรลเลย หรือว่าใครจะใช้เป็นกล่อง TP15 ก็ได้นะคะ เวลาหั่นก็มีดคมๆค่ะ ค่อยๆเลื่อยนะคะ หั่นตามแนวขนมปังเลยค่ะ เราก็จะได้ตัวแซนด์วิชมินิเนี่ย4ชิ้นนะคะ เซตละ 4 ชิ้นนะคะ จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ ว่าเราจะคะไส้ให้กับลูกค้าแบบไหน หรือจะใส่1คู่ไส้ต่อ1กล่องก็ได้เช่นกันนะคะ แต่วิทย์จะใส่เป็นคะไส้ให้ลูกค้านะคะ เพื่อช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ ตามในคลิปเลยนะคะ วิธีการใส่กล่องก็จะมีทั้ง2แบบค่ะ จะใส่ทีละ2ชิ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เดี๋ยววิทย์จะทำให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะแพ็คลงกล่องเนี่ยวิทย์แนะนำให้เราขีบขอบข้างออกนะคะ เพื่อความสวยงามของชิ้นงาน แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวแซนด์วิชค่ะ ตามในคลิปเลยนะคะ เราจะค่อยๆกดปลายมีดลงไปค่ะ เพื่อตัดขอบมุมเขานะคะ ที่มันเกินออกมา วิธีนี้ก็จะทำให้แซนด์วิชของเราสวยนะคะ แล้วก็มีมุมที่เท่ากันค่ะ วิธีการใส่วิธีที่2นะคะ แบบนี้เลย ถ้าใครยังดูไม่ชัดก็ดูอีกรอบนะคะ เราจะเก็บขอบงานนะคะ จัดเรียงนะคะ ให้เขาสีตัดกันแบบนี้นะคะสำหรับวิธีการตัดขอบมุมแซนด์วิชนะคะ ใครจะขีบทีละชิ้นหรือทีละคู่ หรือจะแถวยาวแบบที่วิทย์ทำในคลิปก็ได้ค่ะ ค่อยๆกดมีดลงไปค่ะ ตามในคลิปเลยนะคะ ก็จะทำให้แซนด์วิชของเรามีขอบมุมที่เท่ากัน แล้วก็มีความสวยงามค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้มีดช้อนขึ้นแบบนี้ แล้วก็นำไปใส่กล่องค่ะ ระวังมือด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กล่องนี้วิทย์ขายที่ 69 บาทนะคะ